สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้เฮียจะมาสอนผัดข้าวผัดนะครับ เป็น ข้าวผัด เหมือน ข้าวผัดเหมือนผัดซีอิ๊วนะครับผม ก็วัตถุดิบก็จะมี มะเขือเทศ หอมใหญ่ แล้วก็คะน้า นะครับ แล้วก็ ไข่สองฟอง เราจะกินสองท่านนะครับ แล้วก็ข้าว พอประมาณสองจาน วัตถุดิบเครื่องปรุงก็จะมี ซีอิ๊วดำนะครับ ซีอิ๊วดำเป็นซีอิ๊วดำหวานนะครับ ตัวนี้เราสั่งซื้อพิเศษอ่ามันจะมาจากนครสวรรค์ ตัวนี้อร่อย ส่วนมากเขาจะใส่ในพวก ก๋วยเตี๋ยวจะไม่ไม่เค็ม เป็นซีอิ๊วหวานออกหวานหวานเค็มๆนะครับ นิดหน่อยนัวๆแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำมันหอย ครับผม แล้วก็ ที่สำคัญก็เวลาแล้วก็น้ำมันแล้วก็ พริกไทยแค่นั้นนะครับผมไม่มีอะไร ไม่มีเนื้อสัตว์ แล้วก็ถ้าเกิดจะใส่หมูก็ใส่ได้แต่หมูต้องหมักก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะสอนคลิปหมักหมูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้เราเริ่มเปิดไฟตั้งกระทะแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ไข่ใส่ลงไปนะครับ ใส่ไฟร้อนๆเลย อาจจะวูบวาบวูบวาบหน่อยครับ ที่จริงกระทะเนี่ยถ้าเกิดเป็นผมทำอาหารจริงๆแล้วผมจะแยก ระหว่างกระทะทอดกับ กระทะต้มนะครับ นี่ต้องใส่แค่เอากระทะผมไปต้มมา ติดครับ พอติดแล้วจะผัดอะไรจะไม่ได้ไม่ค่อยได้ดีนะครับผม แล้วก็ข้าวใส่ ครับผม ตอนนี้ผมใส่น้ำมันหอยไปแล้วด้วยนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ตอนนี้ก็ผัดด้วยไฟแรงนะครับผม ผัดให้ข้าวเริ่มจะเด้ง แล้วถึงจะมาปรุงรสนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็ใส่ซีอิ๊วดำไปประมาณหนึ่งช้อนนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ ซอสปรุงรสประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันครับผม ต้องไฟแรงนะครับผม แล้วผัดให้ค่อนข้างแห้งข้าวเด้งเต้นระบำนะครับผม นี่ผมใช้เป็นกระทะแบบบ้านๆนะครับ เสร็จแล้วเราใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับผม เครื่องก็เป็นพวกผักนะครับผม หอมใหญ่ก็จะเพิ่มความหวานมะเขือเทศก็จะออกเปรี้ยวๆนะครับคะน้าก็เพิ่มความกรอบนะครับผม ตัวนี้หรือบางคนเขาเรียกข้าวผัดรถไฟอะไรแล้วแต่จะเรียกครับผม แล้วก็มะเขือเทศก็ช่วยเพิ่มสีสันด้วยครับผม แค่นี้ก็จะน่ารับประทานแล้วครับผม แค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับผม นี่ครับ แค่นี้ถือว่าใช้ได้เลยครับไฟแรงใช้ได้โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูการชิมหน่อยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะ พามาชิม ข้าวผัดที่ผมได้ผัดไว้ ตัวนี้มันเป็นง่ายๆครับมี ซีอิ๊วดำซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำหวานนะครับมันมีซีอิ๊วดำเค็มกับซีอิ๊วดำหวาน ขอใช้เป็นซีอิ๊วดำหวานนะครับ เน้นนะครับว่าซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็ผัดกับผัก ก็อร่อย อ่าถ้าเกิดคนจะใส่หมูใส่กุ้งใส่อะไรก็ใส่ไปก็อร่อยก็อร่อยไปอีกแบบเหมือนเหมือนเหมือนข้าวผัดโบราณชนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง อให้ดูมันจะมีรสเปรี้ยวได้รสเปรี้ยวจากมะเขือเทศนะครับ เนี่ยครับผม นี่นะครับ ข้าวนี่ผมบอกเลยวิธีหุงข้าวผมใช้ข้าวผัดในโต๊ะจีนผมผมก็ใช้อย่างเงี้ยครับ อ่าจะใช้ข้าวหอมมะลิ นะครับ สามส่วน แล้วก็ข้าวขาวตาแห้ง นะครับหรือข้าวสาวให้เนี่ย ข้าวสาวให้ดีกว่า อ่า หนึ่งส่วน นะครับ ก็คือซื้อข้าวหอมมะลิสิบห้าโลแล้วก็ข้าวอ่า สาวให้ห้ากิโล นะครับรวมกันแล้วยี่สิบกิโลผสมกัน ก็คือหนึ่งต่อสามนะครับหุง มันก็จะออกมาเป็นเม็ดเวลาผัดมันก็จะร่วนง่ายไม่ต้องไปยีไปอะไร เนี่ยครับผม เนี่ยครับ อือหือ อร่อย มันจะมีความหวานของซีอิ๊วดำ แล้วก็ อ่า จะมีความหวานของซีอิ๊วดำแล้วก็จะมีความเปรี้ยวของมะเขือเทศความกรอบของคะน้า อืมอ่าแล้วก็หอมใหญ่นี่ก็ช่วยความหวานนะครับ ถ้าเกิดผมไปออกโต๊ะจีนผมจะหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋านะครับทุกอย่างหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าทั้งมะเขือเทศทั้ง อ่าหอมใหญ่ ก็ อร่อยครับลองทำกันดูครับลองทำกันดูวันนี้สอนไว้เป็นข้าวผัดโบราณนี่ผมไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์เลยนะครับผมเป็นมังสวิรัติได้เลยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้นะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วผมจะทำสิ่งดีๆสั่งทำอะไรที่ สูตรเป็นบ้านๆแล้วสูตรโต๊ะจีนสูตรอาหารเหลา อะไรสอนเป็นระยะระยะไปนะครับผม ในเฮียป๋องสอนทำอาหารนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณครับครับสวัสดีครับ